อันนี้คุณผู้ชมคนไหนที่กลัวน้ำเหมือนผมนะฮะแนะนำให้ดูครึ่งจอได้นะฮะอันนี้ไม่ว่ากันแต่อยู่เป็นเพื่อนผมได้ไหมล่ะ <laughs> สวยครับผมอันนี้บอกเลยสวยมากสวยงามสุดๆเอามันยังเป็นน้ำอยู่เหรอมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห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 ขึ้นก่อนเลยขึ้นขึ้นขึ้น อุ้ยนี่มันกลางดงเลยนี่หว่าปลาแมคเคเรลเจอแน่จังหวะนี้ตายบ่ผมว่าไม่ตายผมว่าไม่ตายโอ้ ตื่นเต้นมากอันนี้ นู่นแต่อันนู้นเรายังไม่ได้เปิดนะฮะ อันนู้นแม่งเข้าอันเนี้ยแม่งเข้าไปแล้วแม่งมันเป็นน้ำหมดเลยอ๋อมันเป็นน้ำหมดเลยนี่หว่านี่ผมว่าอันเนี้ย ฝา ปิดเปิดปิดของบ่อน้ำเอ้าเปิดไม่ได้เหรอ ชิปหาละล็อก เนี่ยเราจะต้องเข้าไปนี้ก่อนนะผมว่าในเนี้ยต้องมีบัตรของนักวิทยาศาสตร์สักคนหนึ่งอะผมไม่รู้อะแล้วก็เอาไปเปิดตรงนั้นเว้ยเดี๋ยวก่อนนะขอว่ายขึ้นก่อนผมว่าผมรอตอนเช้าดีกว่าเนี้ย ยาวๆยาวๆรอบนี้ยาวๆบอกเลยมือเหนียวหมดแล้วตอนนี้ โอเคต้องใช้ออกซิเจนเต็มในการสำรวจนะฮะไม่ยุ่ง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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งสำรวจ70วิปฏิบัติใน70วิเราต้องหาของให้เจอนะฮะเชฟมีเวลาไม่มากแล้วเก็บมาให้หมด มีอะไร อยู่ตรงนี้บ้างโอ้โหมันต้องใช้บัตรว่ะอันนี้ แล้วบัตรที่ว่านั่นอยู่ตรงไหนกันวะ เอา ไม่มีหรอกเลย โอ้โหอุตส่าห์เตรียมตัวอย่างดีต้องใช้บัตรวะฮะเชฟอันนี้ ไม่มีแล้วเหรอมีแค่เนี้ยถามจริงแต่ผมอยากได้ไอ้ก้างปลามากเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอดำอีกรอบแล้วกันนะขอดำลึกๆเลยเพราะว่าถ้าได้ก้างปลาเราจะได้หมวกไอ้ฟองอากาศหรือเปล่าใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นถ้ำลงไปนะฮะอันนี้เอาแล้ว 2-3 ตัวเลยเฮ้ยกูระเบื่อพวกนี้จริงๆเลยให้ตายเถอะอย่ามาอยู่กับกุ้ง ทางเข้าเขตน้ำลึกอย่างนั้นเหรอ มีอะไรบ้างในถ้ำเนี่ยโอ้โหมืดตึ๊บเลยอะครับ อันเนี้ย บอกเลยนะ โอ้โหมึงสว่างให้กูแค่นี้อย่าสว่างเลยครับ ผมว่าไม่ work ว่ะไม่ตอบโจทย์อันนี้ผมว่าลงไปแม่งมีแต่ตายกับตายผมว่าน่าจะต้องหาไอ้หมวกฟองอากาศก่อนฮะ อะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหทำไมพวกมึงน่ารำคาญอย่างเงี้ย โอ้โหขอว่ายขึ้นก่อนแล้วกันนะโอ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย โอ้ย ไอแมงมุมถ้ากูตายกูจะมาสาปแช่งมึงเอ้ยโอ้โหรอดหรือว่ากระดูกปลาอะไรนั่นมันอยู่แถวๆตรงที่ปลาคาร์ฟมันว่ายอยู่อะ จะต้องเสี่ยงเข้าไปนู่นอยู่นู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ระยะเดียวกับเราเลยแป๊บนึงโอ้โหตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยอย่านะมึงอย่าเห็น อย่าเห็นนะครับ โอ้โหตัวโคตรใหญ่อะ แต่บอกเลยนะผมว่าแต่เรายังไม่ได้มาสำรวจใต้น้ำตรงนี้ว่ะ ผมว่าจะเจอประเด็น อาจจะเจอก้างปลาที่ว่านั่นก็เป็นได้แต่คือแบบ ค่อนข้างเสี่ยงมากเลยเฮ้ยนี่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 ประเด็นเฮ้ยเฮีย ตกใจของเล่นทีเล็ก นี่ผมว่าตรงนี้มีประเด็นผมว่าตรงนี้มีประเด็นเว้ยเชื่อผมไหม เฮ้ยนี่ไงเราก้างปลาใช่ไหมครับ เอามันต้องใช้ที่ขุด งา โอ้โหแต่เจอแล้ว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 แกไม่รอดแน่ โอ้ ขอโทษครับไม่เห็นใช่ไหม โอ้โหตัวยังใหญ่เลยอะ โอ้ ไปไหนแล้วมันอยู่นู่นโอเคโอเคโอเค ที่ขุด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 กูอยู่ไหนโอเคที่ขุดอยู่นี่ หายไปไหนแล้ววะหรือมันกลับไปนอนแล้ว คิดในแง่ดีมันอาจจะกลับไปนอนแล้วก็ได้หรือว่าที่มันกลับไปนอนนั่นก็คือที่ที่มันอยู่นี่คือรังมันเหรอไอ้ตรงเนี้ยใช่ไหม อย่าใช่ ได้โปรดผิดบ้างก็ได้อันนี้ ขุด เกล็ดเปื้อนโคลน เอ้ยได้แล้วเกล็ดปลาคาร์ฟอ้าว นี่มันเกล็ดปลาคาร์ฟอะมันไม่ใช่กระดูกแต่เนี่ยกระดูกนะโอ้โหทำไมต้องมาหาของที่อันตรายขนาดนี้ตรงในนี้ด้วยวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ T-Rex จมน้ำ <laughs> T-Rex ลูก T-Rex เพื่อนปาก T-Rex มีอะไรเอ้ยปาก T-Rex มีหอกเน่าๆอยู่หอกเหล็กในว่ะเอาแล้วผมค้ามาแล้วหอกเหล็กในประเด็นเฮ้ยขออันนี้หน่อยขออากาศขออากาศขอฟองอากาศหน่อย9 วิ โอเคสวยเราจะได้ไปตรงนู้นที่ไหนฮะเนี่ยโอ้โหก้างปลาเต็มเลยตรงเนี้ยนี่โอ้โหหีบสมบัติ หีบสมบัติด้วยเออกุญแจตะไคร่ตรงนี้มีอะไรไหมอะตรงนี้มันจะมีพวกออกซิเจนไหมหรือเราควรจะกลับไปดูดออกซิเจนก่อนตอนนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายแต่ว่า ผมว่ากลับไปดูดออกซิเจนก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย โอ้ยทำไมว่ายช้าจังอะตายแน่เลย <laughs> ตายแน่เลยตายแน่ๆตายแง่ๆอันนี้ตายว่ะอันนี้ตายแน่เลย <laughs> ว่ายไปหาออกซิเจนไม่ทันแม่งเอ้ย มากลับมาแล้วพร้อมกับช่วงเวลาเช้าฮะจังหวะนี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเราได้ทั้งนั้นนอกจากปลาคาร์ฟฮะตอนนี้บอกเลย <laughs> เฮ้ยแล้วเดี๋ยวของเราลอยไปอยู่ข้างบนนี่ เฮ้ยอย่าว่ายหันมาเพื่อนรักโอเค ได้ของแล้วฮะนี่ไงหมวกฟอกอากาศฮะ160 วิเอาว่าโคตรนานทีนี้เราน่าจะดำน้ำดูของอะไรได้นานขึ้น โอ้โห โคตรกว้าง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีออกซิเจนให้เราไหมข้างหน้าเนี่ย ขอออกซิเจนว่ะนิดเฮ้ยเดี๋ยวมันดันกูไปไหนเนี่ย ดันกูไปชนกำแพงเฉย จะไหวป่ะนี่มีออกซิเจนไหมฮะประเด็น เลยนะ มีไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีออกซิเจนจริงนะเนี่ยโอ้ยังไงดีวะเนี่ยไม่มีออกซิเจนว่ะ อ่ะลองเข้าไปในนี้ดูก่อนก็ได้ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะเพราะว่าผมว่าน่าจะตายแล้วล่ะตัวเราเนี่ย <laughs> ตัว ออกซิเจนแม่งไม่น่ามีพอ ออกไปข้างนอกไม่ทันละ แล้วแถวนี้มันไม่มีออกซิเจนให้เราเลยเหรอเฮ้ยอะไรอะ น้ำแข็งกัดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มันต้องการอะไรอ่ะ ไฟฟ้าเหรอมันต้องการเปิด มันต้องใช้ไฟฟ้า A B C เปิด3ที่นะฮะ ตายก่อน ขอตายก่อนรอบนึงแล้วกันอะโอ้โห แล้วรอบนี้ของผมไปตกตรงนู้น นะปลาคาร์ฟมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ข้างล่าง เฮ้ย อย่าเห็นกูนะ เดี๋ยวผมขอเอาพวกแบบเกล็ดปลาคาร์ฟไปวิจัยก่อนนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่จะไปวิจัยไหนวะเนี่ย <laughs> จุดวิจัยที่ใกล้ที่สุดมันจะเป็นตรงที่ดำน้ำตรงนู้นน่ะที่ไปข้างล่างอ่ะ ถ้าจำไม่ผิด part นี้อาจจะตัดเป็น 2-3 part เลยนะฮะ เพราะผมเล่นค่อนข้างนานมาก อันนี้บอกเลย อาจจะตัดแบบมักง่ายนิดนึง <laughs> แล้วคลิปนึงผมไม่อยากให้มันนานเป็น 30-40 นาทีไง เพราะว่าแบบมันคลิปมันยาวไปฮะ คลิปมันยาวไป ไปวิจัยกันไอ้พวกเกล็ดปลาคาร์ฟแล้วก็ไอ้อันเนี้ย ไอ้กระดูกก้างปลาเนี่ยเอาไปทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะฮะ เกล็ดปลาคาร์ฟเอาไปทำอะไรบ้างอะ เกาะลำตัวเกล็ดปลาคาร์ฟหมวกเกล็ดปลาคาร์ฟแล้วก็สนับเข่าสนับแข้งเกล็ดปลาคาร์ฟว่าเฮ้ยโอ้โหได้ค่า point มาเยอะมากอันนี้ แล้วก็ก้างปลาล่ะ ก้างปลาไปทำอะไรได้บ้าง ไม่มีเพิ่มเติม แต่ก็คือไม่เป็นไรเวล up พอดีเวล10แล้วฮะ เวล10ได้อะไรบ้างอะดาบมดดำโล่มดดำแล้วก็พวกมดดำว้าวเฮ้ยพวกมดดำนี่น่าจะเป็นพวกเวล2แน่เลยอะแต่ประเด็นเลยนะคือมดดำอยู่ไหนเอ่ย หรือเราจะยังไงดีว่า คืออยากไปสำรวจข้างใต้ต่อนะฮะ แต่ว่าคือแบบออกซิเจนเราไม่ค่อยพอว่ะ หรือจริงๆแล้วข้างในมันมีออกซิเจนให้เราวะ แต่ว่าเราไม่เห็นเองหรือเปล่า แต่ผมไม่เห็นที่มันมีฟองอากาศปุดๆขึ้นเลยนะ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ลองไปดูก่อน เกาะเกล็ดปลาคาร์ฟว่ะ อันนี้อาจจะคงทนโคตรๆก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วประเด็นคือถ้าเราไป craft ปุ๊บเราก็จะได้อันนี้ด้วย เราจะได้มีดเวล2กับหอกโพไซดอนเวล2นี่มาดูเกาะ เฮ้ยครับได้นะเนี่ย เกาะเบาอ่ะ perfect block เป็นเกาะเวล2ฮะ นี่เดี๋ยวผม craft เป็นมีดก่อนละกัน เป็นมีดดำน้ำกับ หอกไหนดูสิโอ้โหมีดเวล2ครับผม ว้าว อย่างเจ๋ง เฮ้ย ขอออกซิเจนหน่อยครับ ขอออกซิเจนหน่อยครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีวัสดุอะไรในน้ำที่เราจะต้องเอาไปใช้แล้วนะ ใช่ไหมเพราะว่าหลักๆเราก็ได้ของในน้ำมาเยอะแล้วอะ ที่แบบว่า craft เป็นของ craft ในน้ำอะ แต่คือผมยังอยากรู้อยู่ไงว่าไออันเนี้ย ข้างในมันมีอะไรบ้างนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างให้เราสำรวจนะฮะ อันนู้นนู้นนู้นอันนู้นคืออะไรวะ แล้วประเด็นคือมันน่าจะมีมอนในน้ำให้เราสู้สักหน่อยเนาะในเนี้ย เพราะว่าประเด็นเลยคือในนี้มันไม่มีออกซิเจนให้เราไง แปะมือ หัวหายอีกแล้วน้อง ขอออกซิเจน ไม่ขออะไรมากเลย จริงๆ ไม่ขออะไรมากเลย นอกจากออกซิเจนอะนะ ขอออกซิเจนได้ไหม เอ้ย ขอบคุณครับ โอ้โห นี่แหละที่ต้องการจะขอล่ะ โอ้โห เยี่ยมที่สุด อันนี้บอกเลยนะ แล้วบวกกับของฟรีฮะ ที่ได้ตามกล่องต่างๆ พวกนี้ บอกเลยว่าเปิดสวิตช์เลยฮะ อะไรวะ ควบคุมพลังงานการ reset เบรกเกอร์อย่างนั้นเหรอ โอ้ ไหนดูห้องนี้ดิ มีอะไรบ้าง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ละอย่าระเบิดนะ อุ้ย มันมีการยิงอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ มอนขั้น2ว่ะเดี๋ยวก่อนกูวิ่งกลับไปดูข้อมูลก่อนเลยนะอันนี้นี่มันแพ้การทุบอ้าวชิบหายแล้วแพ้ทุบแพ้ทุบแต่ไม่มีของทุบมาสู้กับมันถ้างั้นก็ทุบอย่างนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยมันปล่อยพลังงานรอบตัวเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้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 อันตรายมากเฮ้ยมันปล่อยได้รัวๆเลยเพื่อน โอ้โหแรงมาก พ่อคุณลุนช่องบล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหอย่างเจ็บอะฮะโอ้โหแล้วข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยเอ้ยห้องนอน เจอแฟ้มอะไรวะเนี่ยไม่อยากอ่านเลยอะ แล้วก็ยาพันแผลขอบคุณครับ โอเค อันนี้ล็อกว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะต้องไปทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะต้องไปทำให้ไอ้เบรกเกอร์พวกนี้ใช้งานได้นะฮะต้องการพลังงาน เนี่ยเราก็ต้องเลื่อนให้ตรงกับไอ้อันนี้ตัวอักษรมัน นี่ถูกต้อง แล้วก็หาย2ตัว โอ้โน่นโน่นโน่นอีกอันหนึ่งที่ว่าอยู่ตรงนู้นใช่ไหม90 วิทันอยู่อันนี้ เฮ้ยไม่ต้องแล้วถ้างั้นเราเอาไอ้ตัวเนี้ยฆ่าเอาออกซิเจนบอกเลย มาเลยเพื่อน ได้ออกซิเจนเยอะไหมวะตัวเนี้ยฆ่าไม่ได้เยอะเอ้ยเต็มเลยเว้ยคุ้มคุ้ม เข้าตรงไหนวะอันเนี้ยแป๊บหนึ่งนะ เข้าตรงไหนนี่นี่นี่เข้าจากตรงนี้เข้าจากตรงนี้ แล้วก็ลงข้างล่างใช่ไหม แล้วก็ฟึบฟับลงข้างล่างอันนี้อะไร ฟึบโอเคตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจเก็บไหม นี่ไงโอ้โหถ้าพลาดนะบอกเลยไม่มีโอกาสได้กลับมาแก้ตัวฮะอันนี้ฟันน้ำนมฮะ เรียบร้อย แล้วก็ไอ้ตรงนี้เรามันสามารถเปิดประตูได้แล้วใช่ไหมไอ้ประตูตรงกลางเนี่ย รอบนี้เราจะพุ่งไม่ติดแล้วใช่ไหม ไปเลย อ๋อมันจะโผล่มาตรงกลางตรงนี้พอดีอ๋อโอเคโอเคมันจะมาโผล่มาห้องตรงกลางนี้ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าคนละที่นี่หว่า ใช่ป่าวะหรือที่เดียวกันแป๊บนึงนะฮะ ขอสำรวจแป๊บ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยคืบหน้ายาวๆฮะบอกตรง เฮ้ยถ้าเราตั้งใจเล่นเราก็เล่นได้นี่หว่าไงต่อวะเนี่ย <laughs> นี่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 เปิด เรียบร้อยละหมูเฮา อ๋อโอเคมันเชื่อมกับข้างหน้าอันนี้ก็จะเป็นทางข้างหน้าอันใหญ่ๆที่เราสู้กับหุ่นโอเค ไปตรงนู้น ไม่ได้เหมือนกันฮะอันนี้หรือจริงๆทางนี้มันมีอะไรให้เราไปต่อกันนะ ไม่มีนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงไปได้ใช่ไหมใช่ปะวะอ๋อนี่ไงข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งได้ หรือเปล่าว่าอยู่ไหนวะเนี่ย งงหลงเฮ้ยอ๋อนี่ถูกต้อง ใช่แล้วมันข้ามมาได้ ข้ามมาทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนั้น ตรงนี้ โอเค มาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เยี่ยมยอด น่าจะเป็น quest ปลดล็อกไอ้เหมือนศูนย์วิทยาศาสตร์รากไม้เอ๊ะศูนย์วิทยาศาสตร์พุ่มไม้ โอเค ลุยกันต่อฮะยาวๆตอนนี้ แสดงว่าเป็นไปได้ว่าห้องอื่นๆก็อาจจะปลดล็อกด้วยหรือเปล่าอันนี้ แล้วห้องตรงนี้ล่ะ มีอะไรเปิดบ้าง เปิด2ห้องเลยเดี๋ยวผมขอไปดูห้องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องหลัก แต่จะว่าไปทำไมไอ้ศูนย์วิจัยศูนย์วิทยาศาสตร์ที่นี่มันไม่มีตู้กดน้ำให้เรากินวะปกติมันมีอ่ะ ที่นี่ไม่มีเฉยเลยวะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักน่าจะเป็นปัจจัยหลักสักอย่างอันนี้ โอ้ยผ้าพันแผลขนมอันนี้กินแล้วได้น้ำไหมมันไม่มีของอะไรที่กินแล้วได้นี่อันนี้กินแล้วได้น้ำนะเนี่ยดื่มน้ำว่ะแต่ว่าป่วย อ่ะทนกินไปก่อนแล้วกันผมขึ้นมานิดนึงอ่ะไม่เป็นไร โอ้โหไม่เป็นไรกับผีตอนนี้รู้สึกปวดท้องมากโกนกวายรู้สึกเหมือนจะถ่ายไม่ออก ขอใช้ผ้าพันแผลก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้น้องกินเนื้อลูกออสเข้าไปไหนๆก็กินแล้วกินแม่งให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> กินแม่งให้หมดน้องเพื่อการอยู่รอดโอ้โหได้น้ำมาเยอะอยู่อะแต่ก็คือแบบนะ เลือดที่เสียนี่ก็คือแบบลดหวบลดหวบคือตอนนี้มันไม่มีอันเนี้ยมันไม่มีอะไรนะตู้กดน้ำให้น้องกินน่ะปกติมันจะมีคือตู้กดน้ำให้น้องกินน่ะแต่รอบนี้ไม่มีว่ะ เฮ้ยแต่ที่นี่ทำไมมันหรูหราจังวะตรงนี้ไปได้ไหมไปได้ข้างบนเอ้า นี่ไง โอ้โห พอบ่นถึงตู้กดน้ำปุ๊บตู้กดน้ำก็มา กำลังบ่นเลยว่าแม่งห้องแลบวิทยาศาสตร์ปกติมันจะมีตู้กดน้ำให้เรากดทุกอัน โอ้โหเอ้ยอันนี้ได้นี่ไงได้ชิปสีทองแล้วชิปหลักอันนี้ โอเค เฮ้ยเปิดโดม โดมบ่อน้ำอันนี้ ว้าว อ๋อที่เราอยู่นี่อันนี้คือเป็นโดมที่อันนั้นเหรอที่ปิดไว้โอเค โอ้โห สวยมากที่นี่บอกเลยห้องแลบบ่อน้ำฮะซดน้ำอีกสักหนึ่งชื่นใจอันนี้ ทางออกที่ว่านี่น่าจะทางนี้ป่ะ อ๋อผมว่าอันนี้น่าจะทางออกป่ะใช่ไหมแล้วก็ไปโผล่ข้างหน้า ใช่แน่ๆผมว่า ไปเลย สวบ โอเค ใช่ไหมใช่อย่างที่คิดไหม อันนี้คือที่มันเคยล็อกไว้ใช่ไหม น่าจะใช่อันนี้เอ้ยแต่ประเด็นคือไอ้เดี๋ยวก่อนนะไอ้พวกคีย์การ์ดผมยังหาไม่เจอเลยหรือผมเข้าอันนี้แล้วเข้าไปดูคีย์การ์ดได้แล้ววะ คีย์การ์ดอาจจะอยู่ในนี้หรือเปล่าแล้วประตูอาจจะล็อกเขาเรียกอะไรนะประตูอาจจะปลดล็อกแล้วหรือเปล่าอ๋อนี่มันต้องใช้คีย์การ์ดนะฮะเลยปลดล็อกไม่ได้ถ้างั้นเหลือที่หนึ่ง ที่ผมว่าน่าจะปลดล็อกอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงปลาครับปลาครับปลาครับ ปลาครับอยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่แน่ๆ เอ้าไปไหนวะ เอาไม่มีเหรอหูฝาดเหรอหูแว่วเฮ้ยไม่แว่วแล้วตัวเบลเริ่มเลยอยู่ข้างบนน่ะฮะ อย่านะอย่านะอย่านะ เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ แป๊บหนึ่งนี่นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่ วัดใจวัดใจฟึบเข้าไป ผมว่าปลดล็อกแล้วประตูเนี้ยเชื่อไหมใช่ไหมเอาไม่ปลดล็อก ไม่ปลดล็อกแล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ยหรือจริงๆผมพลาดอะไรวะผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะอันเนี้ยหรือมันไม่ได้เป็นบัตรที่ drop จากตรงนี้หรือมันจะเป็นบัตรที่ drop จากที่อื่นกัน โอ้จะตัดได้กี่ part วะเนี่ย part นี้ <laughs> อาจจะยาวอยู่ว่ะอันเนี้ยผมว่าอาจจะตัดได้3 part เลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไปหาไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นกันเผื่อได้อะไรคืบหน้ามาเพิ่มนะฮะแล้วจบ part กันวันนี้เหนื่อยมาก <laughs> รู้สึกเหนื่อยมาก แล้วทำไมหัวน้องหายเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย มาเรายังเหลือห้องแลบอีก2ห้องนะฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ห้องแลบแดนหมอกนะฮะอันนี้น่าจะเป็นไอ้ที่มันเป็นดงพิษเหรอใช่ไหมดร.ทัลลี่สนใจคุณสมบัติทางยาของเชื้อราในขนาดย่อส่วน เราหวังถึงความก้าวหน้าโดยจัดการเชื้อราชนิดใหม่ น่าจะได้ที่การทดลองไม่ได้ผลอย่างที่ดร.ทัลลี่หวังไว้ เชื้อราของเราลงเอยด้วยการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและทำให้เหล่าแมลงที่อยู่ใกล้เคียงติดเชื้ออ๋อไอ้แมลงไอ้ที่มันเป็นเชื้อราสีฟ้าที่มันระเบิดได้นะห้องแลบมดดำล่ะ ห้องแลบมดดำตั้งอยู่ใต้ดินใกล้กับกระบะทรายกระบะทรายนี่อยู่แถวไหนวะ คุณจะพบทางเข้าในกองขยะที่มีกลิ่นเหม็นอีกทางหนึ่งหากคุณมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมก็มีทางเข้าที่2อยู่ในกระบะทรายมีทางเข้า2ที่ก็คือในกองขยะเหม็นๆตรงไหนวะกับอีกทางหนึ่งก็คือกระบะทรายถ้าคุณเห็นมดดำให้ตามพวกมันไปพวกมันจะพาคุณกลับไปที่รังของพวกมันไม่ค่อยได้อะไรเลยอะฮะห้องวิทยาศาสตร์หมอกนี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่ง น่าจะเป็นจุด quest ต่อไปเรานะซึ่งน่าจะยาก โอเค อย่างน้อยวันนี้ผมก็ว่าได้อะไรมาเยอะมากๆนะฮะ ได้มาเยอะมากๆเลยแหละนะฮะสำหรับการเล่นเกม3ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคครับก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับเกม Grounded นะครับสำหรับ part นี้นะผมไม่รู้ว่าจะตัดได้กี่ part นะถ้ามันยืดยาวไปประมาณ 2-3 part เลยก็ต้องขออภัยนะอาจจะดู <laughs> เหมือนแบบไม่ค่อยลงทุนหรือขี้เกียจไปนิดนึงนะแต่ว่า <laughs> คือไม่อยากให้คลิปนึงมันยาวไปมากกว่า30นาทีจริงๆนะ30นาทีนั่นคือสุดๆแล้วนะ30นาทีนั่นคือสุดๆแล้วนะ หลักๆเลยคือผมอยากให้คลิปตัวเองอยู่ประมาณที่10นาทีถึง15นาทีมากกว่านะครับนะไม่อยากให้มันยืดไปยาวกว่านั้นเนาะประมาณ20นาทีก็ยังโอเคอ่ะ20นาทีก็ยังโอเคนะส่วนใหญ่คลิป Grounded ก็ประมาณ20กว่านาทีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยไอตอนเนี้ยผมอัดไป3ชั่วโมงอ่ะถ้าเกิดว่าแบบยืดยาวเลยอ่ะคลิปมันอาจจะเป็นชั่วโมงได้นะถ้าเกิดว่าแบบตีเป็น part เดียวอะไรเงี้ยมันอาจจะชั่วโมงกว่าเลยนะฮะขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันดันยาวแบบยืดยาวไป 3-4 part นะในการอัดครับครั้งเดียวนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับ อ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยกันนะครับเพจมีชื่อโอโยนะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OHY ก็ได้นะครับขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยละกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
It's a go for molecular reduction. Spacer is prime. Box are in with the outfits and backpacks they were snatched in.
Body mass readout is in acceptable range. Skin fold degradation is minimal.
Specimen vitals are stable and holding. Looks like we've done it.
Great job, everyone. Let's set up 3 more trials for replication.
Sorry to crash your party. The Defense Department has arrived early to discuss Project Orc. The director needs you to be present at the meeting.
<sighs> Not sure what's worse, our director or a 3-hour meeting with the military.
Wake up, Hoops! More bad dreams. They were doing tests on me. I hate needles. Project Orc sounds real bad. I don't like it one bit.